เอ้ยมึงสนใจอยู่แก๊งปะ
ทำไมคุณถึงอยากได้ผมเข้าแก๊งอ่ะ
ไม่ลุง
กูชอบมึงบ้าดิ
โอ้ยเออ
แต่ผมบ่เว้าง่ายๆคือบ่มีส้นตีนหยังเลยนะครับเพิ่งมาได้หามื้อเองเด้
แก๊งผมไม่ได้ต้องการคนเก่ง
ไง ไม่
ต้องการคนบ้า
เอาเป็นตาเขาบ่นอกกูบัดนี้ ว่าแต่คุณชื่ออะไรนะ
ชื่ออัลรอสครับ
คุณเอารอสคุณเป็นหัวหน้าแก๊งไอ้แก๊งอะไร
เป็นคิว ที่ว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเติม
แก๊งเอ่อยำยำ
ยำยำเอ้ย
ลุงหนวด
เฮ้ย
ลุงหนวดเติมไม่ทั้งปีเลยได้ไหม
เติมอะไรอ่ะลุงยังไม่รู้เลยว่าเมื่อกี้นี้ใครใครเป็นคนยิงปักธง แคปแล้วก็ส่งวิดีโอมาให้ลุงหน่อย คนที่ยิงปักธงได้ ก็สวัสดี เอฟ ซี ลุงหนวดตอนเช้านะครับ อันนี้ก็มาเล่นกับตีใหม่ น้องๆก็ชวนลุงเข้าทีมนะครับ ค่อนข้างจะพูดจาเพราะแล้วก็เกรียนดีครับ สาวคนนี้ค่อนข้างเกรียนครับกล้ามทอง
บวกประมาณแปด
เดี๋ยวไปดูในเกมครับน้องเขาเกรียนขนาดไหน
บวกประมาณเจ็ดเกมได้มั้งเอ้ยสามเกมสามเกมแล้วก็มาหลอด
โอ้ยเจ็ดสิบหก
เกม ได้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 กี่คิวรู้ไหมได้ประมาณหกคิวได้ตอนตอนอยู่ไดมอนด์นะเล่นเล่นกับตีในไม่รู้จึงได้หกคิว
เออผักโมไม่โรโรสิบคิวว่าแล้วเดี๋ยวโรเออ
ถ้าถ้าตินเนตินเอาไม่ได้สิบคิวได้ถ้าพีถ้าพีได้เบี้ยมาแล้วพีจะเติมใครได้ตินเหมือนกัน พี่เติมจริงพี่เติมจริงอันนี้พี่เติมจริงพี่ไม่
โอ้ยมีตีได้ตีแล้ว
ตินพี่ไม่เบี้ยวจริงๆนะพี่จะเติมไม่เติมจริงๆเราต้องให้ลงมาเติมอ่ะเดี๋ยวสองพวง
ห้ามลบเด็ดขาด
เดี๋ยวสองพวงมาตินเดี๋ยวสองพวงมา
Double kill.
ขอของหน่อยนะลุงไม่เป็นไรหรอกนะเราเป็นพี่น้องกัน
ตินพี่เจอสองพวงอ่ะมีคนมีคนตินมีคน พี่ด้วยติน
เออ
ลุงมาอย่าลัดลุงมาอย่าลัดลุงลุงมันจะหมดลุงเร็วลุงเร็วลุง ลุงลุงเร็วเร็ว
เฮ้ยลุง
ลุงมันจะแตกแล้วลุงมันจะลุงมันจะแตกแล้วไปเอาเลยตีนเอาที่เร็วมันเหลือสองพวงเร็วเร็วเร็ว เออแล้วตีนนะตีนอย่าเอาตรงพวงมีนะอย่าเอาตรงพวงมีนะลุงอย่าเอาตรงพวงนะ
ตายลุงตาย
Triple kill.
ลุงอย่าเอาตรงพวงหนู อ่าลุง ลุงเอาสองพวงไป
คนตายไม่มีสิทธิ์พูดทำหน้าที่อย่างเดียวคือกดไลค์ให้เพื่อนครับ ซองควงเดี๋ยวไปหาเอาใหม่นะ <laughs> ลุงมีเหรียญอยู่เดี๋ยวลุงชุบก่อน
พ่อกับคนขี้ลาดว่ะ โอ้ยลุงนวดเอา
เอาเอาเอาอะไรครับนี่เอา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 
ลุง ลุงนวดเอาปืนไปแล้วตีนช่วยพี่ด้วย
ตายแล้วไม่มีสิทธิ์
มา
โอ้ยเด็กกระเป๋าซ้ำกัน
<laughs> รัดคิว ตีน่ะไม่มี
ไม่ตายเองเบอเออ
ก็พี่ยังไม่ตายเนี่ยพี่พี่ฟื้นมาได้ละ โอ้ ตัวลาดคิวอ่ะพ่ออ่ะใครลาดวะ
มันไม่ใจเราแล้วเดี๋ยวอะ
ตีนลาด ตีนตีน
ฮะ
ตีนนั่นแหละลาดอะไรเดี๋ยวไอคิวผู้หญิง
ไม่ได้เราเดินได้
ที่มันเป็นผู้หญิงอ่ะเออตินลาดผีตินตินไม่เป็นผู้ชายเอาเลยวะ
เร็ว
จริงวะโอ้โหวะ
เอ้าอะไรวะ
อาชิมาชุเมชงบะชุบะควย ควนเควงควนเควงเควง
ฮัลโหลทีมครับ ช่วยลุงหน่อยครับ ช่วยลุงหน่อย มีหลายตัวเลย น่าจะครบตี้ครับ Help me help me เยอะนะระวังตัวด้วย
หมดตี้ลุงหมดตี้
มันบอกเอมี่ เยสโดเอมี่ของเขาแหละเออเข้าใจ
เอลุงเอเค
ตินตินไปเล่นกับเอมี่ตินไปเล่นกับเอมี่ปะ
ไม่
ตินไปเร็วตินเร็วตินไปพี่ตินเร็วตินลุงเร็วลุง ลุงยิงตัวที่ที่พันยาลุงทุกตัวที่พันยาลุงโอ้ลุงตัวปัญญาเจ็บลุง ตีนแม่งตัวปัญญาเออ
โอ๊ย เกือบตุย
ลุงมันเป็นซองควงหนูอยากได้ซองควงของมันมาก
ไป
เออลืมไปนี่หว่าคนตายไม่มีสิทธิ์พูด
รู้ปากไปเลย
โทษนะคนตายไม่มีสิทธิ์พูดก็ขอโทษด้วยละกัน เราไม่มีสิทธิ์
รู้ปากไปจำน้องแหกปาก
จ้า อืม
จำไว้ จำไว้ด้วย
Dominating.
ลุงแย่งของพี่ไปอันนึงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เราเป็นน้องกัน
เป็นพี่น้องกันตอนไหนวะงงบาวะ
อ้อลุงลูกซองมันไปไหนแล้วอ่ะ
เพื่อนเอาไปดิ
โอ้โหจบนะ
เพื่อนเลววะ
เอาเอาเอาหน้าเบื่อทำไม
เลวเว้ยเชี่ยชาชัวมากเลย
เอ้าซื้อปืนโดนวะใช่
ชัวจ้า
มีคนเหรอลุงอ๋อนั่นไง
มีตัวครับอยู่กับลุงเนี่ย ตามเลยตามเลย
มาเดี๋ยวนี้ อ่ะได้เหมือนได้คิดว่าจะ
เหมือนผมกับลุงอ่ะที่บวกอยู่อ่ะแต่คนอื่นเขาพูดกันเอองงนะเนี่ย
คิดว่าจะอยู่ตีตีเดียวตีเดียวกับเราได้
ไอ้ตัวนี้ไงที่ผมยิงอ่ะ
เพื่อนระวังเราเตะละกันนะระวังเราเตะออกจากกลุ่มละกันนะ ตาย
ไอ้ลุงมีบนมีบนในนั่ง
เตะแมนไม่เลือกปากไม่เลือกซับไป ไม่ได้ถ้าเปลี่ยนตายเราจะไม่ชุบเพื่อนแล้วเราก็จะ
เออ
อยากได้อ่ะสกาเลตซ้ำอ่ะ
ไปลุงมีตัวขับรถ
ตีน ตีนผีข้อเบียร์สักรอยได้ไหมผีข้อเบียร์สักรอยได้ไหม ตีนช่วยเร็วๆตีนเร็วๆตีนเร็วๆตีน
ลุงบ้านเลยลุงบ้านเลย ไม่ได้แล้วอ่ะ
อุ้ยโอ้ยพอได้ไหม ปวดแบบปวดตายปวดตายตามเลยตาม น้องตามเลยน้องตามเลยลูก
มันมี ตอนนี้ไปจุบเพื่อนก่อนนะ
ไม่จุบตายไปละ
เอ้าไม่จุบเพื่อนนะแล้ว
ไม่จุบ บอกแล้วแม่
เอ้ยมันมีตัวลงมาเบือนจุบไม่ได้ กูปืนจับตายไป
จะจุบเพื่อนจะจุบเพื่อน
รู้หนูว่าไปไหนแล้วอ่ะ พี่ ขอรัดหน่อยได้ลุงไม่เป็นไรหรอก
อีนี่สองควงมันเอานะ
เอ้ามันปืนนี่
อืม
เฮ้ย
อ๋อแต่อย่างน้อยสองควงมันเป็นของเรานะถ้าเปลี่ยนตายสองควงอาจจะเป็นของเรานะจ๊ะ อย่ามั่นอย่ามั่น
เฮ้ย
เหรียญสองร้อยเธอช่วยอะไรได้อะ กากว่ะ <laughs> ตีนกากว่ะตีนกากว่ะ คานว่ะ
เอ้า
คอยดูนะถ้าเผื่อนตายเราจะ
อะไรครับเนี่ย
ไม่ฉุบเผื่อนเผื่อนเราพวกมาเดี๋ยวนี้ถ้าไม่งั้นเราจะไม่ฉุบเผื่อนนะ
เอ้ยเพื่อน
เราจะไม่ฉุบเผื่อนนะ
เพื่อนก็ตุยแล้ว
ตุ้ยไปได้ตายแล้วดีแล้ว ไม่ควร บางอาจแย่งสองควงของดิฉันไปได้ แหม แหม ถ้าเกิด ก่อนนะแย่งได้นานแล้วเพื่อน แย่งนานแล้วเพื่อนเขาก็เพื่อน
ฮัลโหลทีมมาช่วยลุงหน่อยครับช่วยลุงสักคนหนึ่ง ต้องลุงดาวไปแล้วสองครับดาวสองแล้ว น่าจะมีหลายตัวนะแถวเนี้ย
Rampage.
อ๋อแม่งดูสิมันมาตีได้แค่คิวนี่อืม
ไม่เป็นไรหรอก มันแรงน้อยกว่าเบื่อปะ
Killing spree.
โอ้แรงน้อยว่าเพื่อนเยอะว่าเพื่อนในตีด้วยซ้ำไปอะเออ โอ้โหว่ะโดนดาวแรงน้อยว่ะ โอ้
ทีมใครมีไอวอลให้ลุงสักลูกหนึ่งแม่ลุงขอสักลูกสองลูกครับ ลุงไม่มีไอวอลเล่นเลย
โอ้ยโอ้ยตาย ปืนโคตรแรงเลย โอ้ย ทั้งหน้าทั้งหลังเลย โอ้โห จับตุย
ผีเป็นคนยิงไอ้วอตินเองผียิงไอ้วอตินเองนะหนูนะ
อ้าวบาตานี่นี่
ลุงหนูขอสองควงมีสองควงไหมมีสองควงเย้
Killing spree.
ลุง
ไอ้สองควงเลยเหรอ
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ ยาให้ของกองลุงลุงขอยาหน่อย ลุงมียาไหมขอยาหน่อย ขอบคุณครับ
กันสู้นิดวะ ไอ้ยะ
อ้าวลุงมาลุงขึ้นมาเลยลุงโอ้โหผมตาย
เบลเบลเบลสมควรตาย
โอ้ยลุงขึ้นเลยด้านบนอ่ะมันฟาร์มของอยู่
Killing spree!
โอ้ยใครได้มาชุบเพื่อนที่
ไม่ฉุบเว้ย
ฉันได้ชุบเราทีดิ
ฉุบไม่มีเรียนนะฉุบเรือไม่มีทักเรียนเลย
เอ้า ลุง ลุงชุบก่อนได้ไหมลุงลุงชุบก่อน
ลุงไปชุบดิลุง ลุงขอกระสุนซองหน่อยลุงขอกระสุนซองหน่อยลุง ลุงขอกระสุน
ลุงไม่ต้องสนใจมัน
ขอกระสุนซองหน่อยลุง ลุงมันมาแล้วลุง
ลุงไปชุบก่อนลุงไปชุบ
แต่ว่าเดี๋ยวสกาย
ลุงไปชุบผมปุ๊บผมก็ได้
ลุงไปชุบก่อนลุงหนูไม่มีเหรียญแล้วลุง
ซันนี่
พี่ไม่รู้จะทำง่ายอะดิ
เย้เราเกิดแล้ว
ตีนช่วยพี่ด้วย
เราเราเพิ่งลงมาเลย เออเออตั้งแต่
ตีนมีมีเอ็มโฟอัพซ้ำเอ็มโฟอัพซ้ำ
Killing spree!
เออได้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 ไหม เอาไปปืนมั้ง
มันอยู่นอกวงเลยตีน
เออ
เอ็มโฟอยู่นอกวงเลยจ้ะ
เอา
ลุงช่วยหน่อยลุงลุงช่วยหน่อยเร็วๆลุง ลุงมันอยู่ในบ้านลุงเร็วๆลุง
โอ้ย
ลุง ลุงช่วยได้ลุงช่วยได้เร็วๆลุง โอ้
โอ้ย
ไอ้งู งู
ลุงอยู่นอกวง
งูจัดงูจัด
Killing spree!
เฮ้ย ลุงชนะ โอ้ลุงสิบสองคิวโอ้โหอย่างเยอะ
เย็ดเย็ดลุงลุงสิบสองคิวเย็ดเปล่า
เฮ้ยลุงอย่าตายเด้อ
ตายตาย ลุงลุงช่วยหนูด้วยลุงเย้เย้เย้
ลุงอย่าตาย
ลุง
เอ้าลุง
ลุงแต่เดี๋ยวหนูไปชุบเองได้หนูไปชุบให้ก็ได้หนูมีเคอยู่แหละไม่รอดมั้ง หนูว่าหนูไม่รอดหนูว่าหนูหนูหนูทำไงดีอะ
เราต้องแค่มาแล้ว
ไม่เข้มเว้ยเข้มได้ไงวะ เฮ้ยลุงหนูชุบหนูไม่ได้หนูขอโทษนะลุงนะ
จังหวะนี้สามสองว่าไง เอาให้อยู่นะลุงอุตส่าห์เสียสละให้แล้วอะ ลุงได้คิวเยอะแล้วลุงพอแล้วไง
Dominating!
เดี๋ยวเลยเข้าได้เลยเข้าได้เลย เพื่อนเข้าได้เลย
ได้เอาไป เพื่อนไปเพื่อนไปไปมาลูก ไปเรามันหน้าเรามัน
เข้าได้เลยเข้าได้เลย
เรามันหน้าเพื่อน
เรามีลูกซองอยู่เข้าได้
เพื่อน ไปเพื่อน ไปด้วยโอ้ยเพื่อน
เฮ้ยเพื่อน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 ไปยิงมันก่อน
เพื่อนชุบเราได้เพื่อนชุบเราได้เพื่อนเพื่อน
มันมันมันฟื้นแล้วมันฟื้นแล้ว
เพื่อนระวังตายนะเพื่อนระวังตายนะ ระวังหัวแตกระวังหัวแตกได้
เพื่อรอมันเข้ามาเลย
อุ้ยบ้านี่ก็สักประหลาดบ้านี่นะ เพื่อนเธอสิ
เพื่อเราบังต้นไม้
ไม่ลืมมันไม่นั่นแหละมันไม่นั่นแหละเพื่อนไม่ต้องเจาะเพื่อนไม่ต้องเจาะไม่ต้องเจาะเพื่อนมันมานี่เร็วเพื่อนไม่เห็นแบบ ตายตาย เพื่อน ตายตายเพื่อน
โอ้ย
โอ๊ยต้นไม้บ้าน
อุ้ยตายบ่อยนี่แล้วยะต้นไม้ดูต้นไม้
ต้น เพื่อนจะทำมันนั่นตาย ตายก่อนนะ เพื่อน
โอ้ต้นไม้เลย โอ้โหต้นไม้เลยโอ้
ตีนโคตรไก่ก็ตีนโคตร